สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปิ่นมุก ตามสัญญานะคะที่เคยบอกไว้ว่า เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ทำยังไงให้บอนสีเรา ใบเงาสวยและหัวโตนะคะ เลี้ยงไม่ถึงสองเดือนหัวก็เท่ากำปั้น ที่เราเคยเอาคลิปนางไหมให้ดูนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าทำยังไงนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลย โดยที่ไม่ต้องซื้อสูตรจากปิ่นมุกเลย พี่ๆหลายคนทักเข้ามาว่าขอซื้อสูตรหน่อยได้ไหม เราไม่ขายนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาบอกพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube ของเรา ก็คือนี่นะคะ เคล็ดลับ นม นมจืดนะคะ นี่ ไม่ผสมนมผงนะคะ ตัวนี้จะเป็นนม นมสด นมโคแบบแท้ๆเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และน้ำสองลิตร นี่นะคะ น้ำสองลิตร เติมลงไป เราก็กะปริมาณเอานะคะ นี่ อาจจะใส่สักประมาณนี้ หนึ่งส่วนสี่ โอ้ย หก นี่นะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกล่องนะคะ นี่ ประมาณนี้ ก็ให้เพื่อนๆใส่ลงไปต่อน้ำสองลิตรนะคะ จากนั้นก็ปิดเขย่า กล่องหนึ่งทำได้หลายรอบมากนะคะ นี่ แล้วเราก็ฉีดพ่นเลย นี่นะคะ นี่เราก็พ่นไปเลย ทั้งทางใบทั้งลำต้นเขานะคะ เราก็ฉีดไปเลย เป็นการบำรุง ให้บอนสีของเรานะคะ อีกทางหนึ่ง ให้เขาต้นใบสวย แข็งแรง บำรุงสักสัปดาห์ละครั้งนะคะ สูตรนี้นะคะ สัปดาห์ละครั้ง นี่ นี่นะคะ แถม สูตรนี้นะคะ ไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาไปเพิ่มบำรุงตรงไหน แต่ที่แน่ๆหัวใหญ่แน่นอนนะคะ เพราะปิ่นมุกทำเอง ทดลองเอง ฉีดเองแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆไปเลยว่า เราใช้เราทำเราได้ผล เราก็มาบอก พี่ๆเพื่อนๆในช่องของเราต่อนะคะ นี่ เป็นการบำรุงเขาไปในตัวนะคะ นี่เพื่อนๆสังเกตดูใบเขานะคะ ใบเขาจะ ใหญ่ ใบเงางามนะคะ อันนี้เป็นจุดพักเลี้ยงอนุบาลของเรานะคะ พอเขาโตเต็มที่เราก็จะย้ายเขาไปเข้าสแลนนะคะ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆด้วยว่า ใช้สแลน ที่กรองแสงที่กี่เปอร์เซ็นต์ มี ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้เอาสูตรหัวใหญ่ใบเงามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่รดไปเลย นมสดนะคะ นมกล่อง ยี่ห้อไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องตามปิ่นมุกนะคะ เพื่อนๆเอามาทดลองทำได้เลย นี่นะคะ นี่สังเกตดูใบนะคะ ใบเขาจะสวยมาก แต่ละต้นนะคะคือ ก้านแข็งแรง ใบ ใบสวย ที่สำคัญคือบำรุงหัว บอนสีของเรานะคะ ให้ใหญ่ ใหญ่จริงๆ และ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ในการสร้างหัวของบอนสีของเรานะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ นมจืดกล่องนี้ นี่ นี่นะคะ นมจืดแค่เนี้ย กล่องนี้ แค่กล่องนี้กล่องเดียวนะคะ ได้หัวใหญ่แน่นอน การันตีจากปิ่นมุกค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องของปิ่นมุกด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณค่ะ